สามารถยืนยันได้ว่าตอนนี้ว่าเรายังเชื่อว่าที่เป็นอยู่ณวันนี้เรายังไปด้วยกันได้หมด
มีกระแสข่าวงู
แม้กระทั่งพรรค ประชาชน สิ่งที่พรรคประชาชนเสนอเป็นเงื่อนไขขึ้นมาที่พรรคภูมิใจไทยตอบรับแล้วก็ตามเนี่ยสำหรับพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งได้รับมอบหมายจากพรรคร่วมให้เป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาล เราก็เห็นว่าสิ่งที่เขาเสนอสิ่งที่พรรคเพื่อประชาชนเสนอก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากที่พรรคเพื่อไทยมีพรรคเพื่อไทยก็ยินดีอยากจะสร้างรัฐธรรมนูญสร้างประชาธิปไตยอยู่แล้วก็ในรายละเอียดต่างๆนะครับในข้อเสนอต่างๆเนี่ย ต้องอยู่ที่การคุยกัน
อย่างเงื่อนไขหนึ่ง
ก็ตอนนี้ก็พยายามจะประสานเพื่อจะหาทางคุยกันอยู่
ที่จะแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับของพรรคประชาชนนะครับ ตรงนี้ภูมิใจไทยจะสามารถรับได้ไหมครับในมุมมองของ
ไม่ทราบต้องไปถามพรรคประชาชนถามพรรค ภูมิใจไทยว่ารับเรื่องไทยได้ไหมก็ต้องไปถามพรรคประชาชนว่า เข้าใจเชื่อมั่นหรือยอมรับข้อเสนอนั้นแล้วจะปฏิบัติได้จริงหรือเปล่าก็ต้องไปถามพรรคประชาชน
ห่วง
ส่วนพรรคเราสามารถที่จะประสานและพูดคุยกันส่วนจะคุยกันอย่างไรเนี่ยผมว่าช่วง 2-3 วันนี้เป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายต้องคุยกันทั้งหมด
ห่วงไหมคะว่าจะมีงูเห่าเห็นบอกว่ามีกระแสมาว่าจะมีงูเห่าเล็ดลอดไปทั้งหมด11คนนะคะ
งูเห่าก็เหมือนกับที่พูดนะครับต่างฝ่ายต่างอ้างงูเห่าแต่ยังไม่เคยมีใครลากงูเห่าออกมาเลยเพราะนั้นก็ต้องเป็นแล้วแต่แต่ละท่านพูดจะมีความน่าเชื่อถือแค่ไหนแต่ว่ามันจะแสดงออกจริงก็วันที่เลือกนายกรัฐมนตรี
ณวันนี้เพื่อไทยยังคงมีแต้มต่อและมีไม้เด็ดในการที่จะรวบรวมเสียงให้เพียงพอ
ไม่พูดเรื่องมีแต้มต่อหรือไม้เด็ดแต่พรรคเพื่อไทยยังดำเนินหน้าที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้และสิ่งที่เป็นอยู่แล้ว ก็ยืนยันว่ายังเป็นอย่างนั้นอยู่แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำเพื่อให้เกิดการเมืองที่มีเสถียรภาพและยืนในแนวทางประชาธิปไตยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เป็นจริงอยู่บ้าง
ฝั่งนู้นก็เคลมว่าตอนนี้รวมเสียงได้ประมาณ 380 เสียงแล้ว ถ้าเกิดว่า
เป็น280แล้วเขาเป็นรัฐบาลแล้ว แต่เราบอกว่าเรายังเป็นรัฐบาลอยู่ก็อยู่ที่ประชาชนจะเชื่อใคร ใครมีเครดิตใครมีความสามารถในการทำถ้าทำแล้วมีการเปลี่ยนแปลงก็แสดงว่าโครงการต่างๆที่พรรคเพื่อไทยทำ ไม่ว่าจะเรื่องเขากระโดง ไม่ว่าจะเรื่องสว ก็ต้องกลับไปศูนย์หมด ก็ประชาชนคงเข้าใจสิ่งนี้อยู่แล้วพรรคการเมืองต่างๆต้องเข้าใจสิ่งนี้แล้วก็ตัดสินใจบนพื้นฐานที่ประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรสูงสุด นะครับโอเคนะครับ
เพื่อไทยรวมเสียงไม่ได้ค่ะมีโอกาสยุบสภาไหม
ผมยืนยันไปแล้วว่ามั่นใจนะครับ